สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่สี่มกราคมหกสี่นะคะก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณวันที่สี่มกรานะคะ เราไปดูวันที่สามมกราก่อนนะคะพี่น้องคะเข้าหรือเปล่านะคะเนาะ วันที่สามมกรานะคะพี่น้องคะจะให้ตัวเด่น พี่ เด่นเฉพาะกิจห้าและสี่นะคะเด่นรวมสาม สี่เนาะพี่น้องเนาะ เด่นพิเศษเจ็ด หกนะคะเด่นปกติหก ห้านะคะเด่น วี ไอ พี แปด เจ็ดนะคะพี่น้องคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะ บนมาแปด สี่ สองล่างสี่ หกนะคะพี่น้องถ้าวิ่งรูดก็เข้าสี่นะคะสี่ หกมาเข้าอยู่นี่พี่น้องค่ะ เข้าคู่สี่ สอง สอง สี่นะคะเด่นพิเศษให้เจ็ดและหกวันนี้ตัวเด่นไม่มานะคะของพิเศษนะคะ บนมาสาม หนึ่ง สามล่างศูนย์ หนึ่งนะคะพี่น้องเข้าคู่หนึ่ง สามนะคะแล้วก็เข้าคู่ศูนย์ หนึ่งนะคะ เด่นปกตินะคะจะให้หกและห้านะคะเข้าหกนะคะพี่น้องบนมาศูนย์ หก หนึ่งล่างศูนย์ สี่นะคะเข้าคู่หนึ่ง หก หก หนึ่งนะคะศูนย์ สี่ เข้าคู่ศูนย์ สี่อีกคู่หนึ่งนะคะพี่น้องเด่น วี ไอ พี นะคะ จะให้แปดและเจ็ดวันนี้ไม่มาเนาะพี่น้องเนาะบนมาสี่ สี่ เก้าล่างหก ศูนย์นะคะเข้าคู่หก ศูนย์ค่ะพี่น้องคะ เข้าคู่หก ศูนย์นะคะตัวเด่นทั้ง วันนี้เด่นรวมสี่และสามเข้าเข้าดีอยู่ค่ะพี่น้องเข้าเกือบทุกนอยนะคะ สี่และสามเข้าบ่อยนะคะวันนี้นะคะคงเด่นรวมค่ะ มาค่ะพี่น้องคะมาต่อของวันที่สี่มกราค่ะ สี่มกราคมนะคะใจก็จะผลการออกรางวัลสามมกราคมมานะคะใส่สี่ตัวบนมาคำนวณนะคะ ปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติเจ็ดศูนย์หกหนึ่ง พิเศษศูนย์ สาม หนึ่ง สาม วี ไอ พี ศูนย์ สี่ สี่ เก้านะคะพี่น้องเจ็ดบวกหกบวกหนึ่งบวกสาม บวกหนึ่งบวกสามบวกสี่บวกสี่บวกเก้านะคะพี่น้องคะได้สามสิบแปดนะคะ สามสิบแปดลบหนึ่งเหลือสามสิบเจ็ดค่ะบวกหนึ่งได้สามสิบเก้านะคะพี่น้องใจจะจับสองตัวนะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะพี่น้องอยากได้สามตัวตัวหน้ามาด้วยนะคะเช่นว่าสามเจ็ดหนึ่ง สามแปดหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆนะคะชอบตัวไหนเลือกได้แล้วแต่ดวงนะคะพี่น้องคะจับคู่สองตัวค่ะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้าค่ะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดหนึ่งถึงแปดเก้าค่ะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าค่ะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะพี่น้องค่ะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะพี่น้องจะมักเจ็ดสองค่ะเจ็ดสอง เจ็ดสามนะคะเจ็ดหกค่ะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดค่ะพี่น้อง แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะจะมักแปดสาม แปดหนึ่ง แปดห้า แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้านะคะแล้วก็แปดแปดค่ะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าค่ะพี่น้องจะมาเก้าหนึ่งค่ะเก้าหนึ่งนะคะเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหกนะคะพี่น้อง เก้าเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดนะคะคือมากหลายตัวแท้บัดนี้พี่น้องพี่น้องมาดูตัวเด่นก่อนนะคะ ดูตัวเด่นค่อยตัดสินใจนะคะพี่น้องคะตัวเด่นวันนี้นะคะ ใจคิดว่าจะมาเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรนะคะพี่น้องคะดูดีๆนะคะ มีสติก่อนการตัดสินใจทุกครั้งนะคะพี่น้องคะเด่นเฉพาะกิจนะคะ วันนี้นะคะวันที่สี่มกราคมนะคะอยู่ที่สามและสองค่ะ เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่หกและห้าค่ะ เด่นปกตินะคะพี่น้องก็อยู่ที่หกและห้านะคะ เด่น วี ไอ พี นะคะพี่น้องคะ วันนี้หกห้าเหมานะคะพี่น้องอยู่ที่หกและห้าเหมือนกันนะคะแต่ใจก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรนะคะพี่น้องคะมือนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้จากที่ใจเคยคำนวณนะคะจะมาเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรเนาะพี่น้องเนาะ ใจก็คำนวณตามสูตรนะคะ เด่นรวมของหวยฮานอยวันที่สี่มกราคมหกสี่นะคะพี่น้องอยู่ที่ห้าและแปดค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้นะคะคู่ด้านบนคือคู่ที่ จะพิจารณาว่าจะมาแบบไหนนะคะตัวเด่นคือตัวที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกตัวไหนกับตัวไหนนะคะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ใจก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะพี่น้องคะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ